ซิน น้ำพริกอันนี้เขาเรียกว่าอะไร พูดดังๆเดี๋ยวพี่มิ้นท์อาจจำไม่ได้ ชื่อชื่ออะไรนะ
ตยติตนะ
เออเตยติตนานะคะ
ค่ะตยติตนะ
อืม ทำมาจากมะม่วงแห้งใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
หมูม่วง
นั่นแหละ เตยติตนะ รู้แต่เตยติคือมะม่วง ตนานี่คืออะไรไม่รู้ หืม ฝนตกอีกแล้ว ทุกคน ใบกระเจี๊ยบเนี่ย เอาไปแกงอร่อยมากเลยนะคะทุกคนเอามาทำเป็นน้ำซุปแบบ อ่าซดก็อร่อย นี่เลย อือหือลูกเนียงแก่ ลูกเนียงแก่ก็จะประมาณนี้นะคะเวลาเรากัด มันก็จะแข็ง แล้วมันก็จะเฝื่อนค่ะถ้าคนไม่เคยกินอะ
สวัสดีค่ะ มิ้นจะมาทำซุปกระเจี๊ยบให้ดูนะคะ นี่เลยเราก็ล้างใบ ล้างใบกระเจี๊ยบนะคะ ใช้ผงฟ้าไทยนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยกะปิลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หอมแดงลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มิ้นใส่ปลาหมึกแห้งลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ใบกระเจี๊ยบไปนะคะปลาหมึกแห้งเนี่ยมิ้นเป็นครั้งแรกที่มิ้นใส่นะคะ มิ้นไม่เคยใส่เลยค่ะ แล้วก็พอเดือดก็เราชิมรสชาติถ้าเกิดว่าเราชอบกินเปรี้ยวขนาดไหนเราก็ลองชิมดูยิ่งต้มนานยิ่งเปรี้ยวนะคะใบกระเจี๊ยบมิ้นก็จะต้มพอประมาณค่ะก็เปรี้ยวกลมกล่อมกำลังดีก็กินได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวอีกแล้วนะคะวันนี้ทำซุปกระเจี๊ยบด้วยซุปใบกระเจี๊ยบแดงที่เขาเอาไปต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะบางคนเข้าใจว่ามิ้นกินใบกระเจี๊ยบลูกเขียวอะค่ะมันจะมีขนกินไม่ได้นะคะใบใหญ่ๆกินไม่ได้นะคะ บางคนก็เข้าใจผิดมิ้นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วก็อันนี้น้ำพริก น้ำพริกมะม่วงค่ะเอาน้ำเหมือนเอามะม่วงแห้งไปทำแม่บ้านมิ้นทำมาให้นะคะ ไม่มีวิธีทำนะคะ เดี๋ยวกินกันเลยแล้วก็มีกุนเชียงด้วย มีกุนเชียงด้วยค่ะ กุนเชียงนี่ใช้น้ำทอดนะ <laughs> ไม่ใช่เมื่อก่อนมินไม่รู้ใช่ไหมมินก็ใช้น้ำมันทอดมินก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเลี่ยนจังเลย อ๋อมินมารู้ทีหลังว่ามันต้องมันต้องทอดด้วยน้ำเปล่า <laughs> เพราะว่ากุนเชียงอะน้ำมันมันเยอะอยู่แล้วไง น้ำพริกอันนี้มินกินครั้งแรกนะน้ำพริกมะม่วงแห้งค่ะเหมือนเขาเอามะม่วงแห้งอะ ไปตากไว้เสร็จแล้วเขาก็มาผัดแบบเป็นคล้ายๆแบบคล้ายๆพริกเผาอะค่ะ น้ำพริกคล้ายๆพริกเผา นี่เลยโอ้ยฝนตก ว่าอยู่ทำไมแบบมืดๆสังเกตไหมมืดๆมิ้นก็ว่าอยู่ฟ้าครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้ อืม ผักหนาม อืม น้ำพริกออกเปรี้ยวๆค่ะ หอม ไม่เคยกินเลยครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มินว่าน้ำพริกเขาไม่ค่อยเผ็ดเดี๋ยวมินจะไปเอาพริกมินมาผสม นี่ค่ะน้ำพริกมะนาวมิน น้ำพริกเขาเผ็ดน้อยไปค่ะ อร่อยนะแต่ว่ามันเผ็ดน้อยไงคือถ้ากินน้ำพริกอะมิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำพริกที่ไม่เผ็ดนะคะเรากินน้ำพริกมันก็ต้องกินเผ็ดๆเนาะ ได้ยินเสียงฝนไหม <laughs> ฝนตกหนักมากข้างนอก เออแบบนี้เขายังชั่ว อืม มิ้นก็ไม่ได้ชิมก่อนนะ อืม กุนเชียง หอมหมึกแห้งมากมิ้นเอาหมึกแห้งอะไปใส่ในซุปกระเจี๊ยบ อร่อยมาก ผักหนามค่ะ ข้างนอกฝนตกแรงมากเลยค่ะ ดอกแคร อืมอร่อยไม่หวานเกินค่ะ ฝนหยุดละ สำหรับมิ้นกินไม่เข้ากับลูกเนียงเลยอันเนี้ย มินจะเรียกแม่บ้านมินมาถามว่ามะม่วงชื่ออะไรมินจำไม่ได้ไม่มีชื่อเป็นภาษาพม่า แป๊บนึง ไปเรียกแม่บ้านมาซิน น้ำพริกอันนี้เขาเรียกว่าอะไร พูดดังๆเดี๋ยวพี่มิ้นท์จำไม่ได้ ชื่อชื่ออะไรนะ
ตยติตนะ
เออเตยติตนานะคะ
อ่ะตยติตนะ
อืม ทำมาจากมะม่วงแห้งใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
หมูม่วงแห้ง
นั่นแหละ <laughs> ต้องไปเรียกมานะไม่งั้นมินจำไม่ได้คือแบบชื่อภาษาพม่ามันยากค่ะ เตยติตนะ <laughs> ชื่อแปลกมาก รู้แต่เตยติคือมะม่วง ตอนหน้านี่คืออะไรไม่รู้ หืม ฝนตกอีกแล้ว ทุกคน ใบกระเจี๊ยบเนี่ย เอาไปแกงอร่อยมากเลยนะคะทุกคนเอามาทำเป็นน้ำซุปแบบ อ่าซดก็อร่อย นี่เลย เสียงดังมากเลยอะ ไม่รู้มันจะเข้าไปในคลิปหรือเปล่านะ จริงๆไม่ต้องมีกับข้าวก็ได้นะ มีแค่สองอย่างก็ได้ เดี๋ยวบางคนคนดูเขาก็จะ จะบอกไงกินข้าวแบบไม่มีกับข้าวเลยอะไรเงี้ยสำหรับเขานะ บางคนถาม มิ้นมิ้นนี่กินชาบูบ้างไหม กินหมูกระทะบ้างไหมกินค่ะ กินแต่ว่ามิ้นทำคลิปแบบมิ้นไม่ทำ เพราะว่า คอนเทนต์มิ้นคือการกินข้าวกับมือค่ะ กินข้าวกับมือค่ะ เห็นข้าวหมูกระทะคนช่องอื่นเขาก็ทำกันเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็มาทำอะไรที่แบบ คนไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบคนกินข้าวกับมืออย่างเงี้ยน้อยนะถามว่ามีไหมมีแต่น้อย ชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้มือกินข้าวนะคะ ใช้ช้อนนี่แหละ แต่ไม่ใช้ได้ทั้งมือแล้วก็ช้อน อืมเสียงอร่อยกันนานๆที สรุป น้ำพริกคุณเธอไม่ผ่าน เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> แต่อร่อย มันหอม แต่ว่าความเผ็ดนี่คือ ต้องให้น้ำพริกมะนาวค่ะ อาหารพม่ามินไม่ได้ชอบกินทุกอย่างนะคะ ชอบกินบางอย่าง อะไรที่ชอบก็อะไรที่ชอบกินก็จะเอามากินบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนอาหารไทยแหละมินก็ไม่ได้ชอบทุกอย่าง อาหารทุกชนิดแหละ มันก็มีของที่เราแบบ ชอบไม่ชอบแต่อย่างผักเนี่ยมีคนถามว่า มีผักอะไรที่ไม่กินบ้างแทบจะไม่มีเลยนะชอบกินทุกอย่าง อยู่ที่ชอบกินชอบน้อยชอบมากแค่นั้นเอง พูดง่ายมินชอบกินอาหารที่ไม่ค่อยมีไขมัน บางคนก็บอกว่า กินน้ำพริกแบบนี้มันต้องกินกับหมูทอดปลาทอดอะไรเงี้ย จริงมิ้นท์เป็นคนที่แบบว่าจับอาหารไม่ค่อยมิกกันเท่าไหร่คือแบบ มีอะไรในบ้านก็คือกิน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 อะไรเงี้ย ไม่ค่อยมิกกันเลยคือแบบมีอะไรก็กินเนี่ยอย่างกุนเชียงกับอันนี้คือแบบ <laughs> มันเข้ากันตรงไหนแต่กินได้ ผักหนามนี่อยากไปกินที่บ้านที่สังขบุรีจริงๆต้นอวบอวบ มีน้องคนนึงบอกว่าพี่มินอะชอบกินต้นอวบๆแต่หนูอะชอบกินต้นที่มันผอมๆแบบที่พี่มินกินอะไรเงี้ย สรุปน้ำพริก อืม ผักหนามหวานอะ ทุกคน ไม่ได้กินน้ำพริกที่โชว์เลย ผักบุ้งนาผักบุ้งนาจะมีผักบุ้งนาเขียวกับแดงมิ้นชอบกินผักบุ้งนาเขียวค่ะ เอ้ยชอบกินทั้งสองนั่นแหละ อันนี้เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะผักบุ้งนาเขียว อือหือลูกเนียงแก่ ลูกเนียงแก่ก็จะประมาณนี้นะคะเวลาเรากัด มันก็จะแข็ง แล้วมันก็จะเฟื่อนค่ะถ้าคนไม่เคยกินอะ ไม่ชอบกินลูกเนียงที่เอาไปต้มสุก อืม งั้นอร่อย วิธีทำอันนี้นะคะ เหมือนซุปลูกกระเจี๊ยบลื่นค่ะ ปลาหมึกเอามาทำแบบนี้อร่อยมาก ปลาหมึกกระเจียว อืม ปลาหมึกกระต่อย ปลาหมึกกระเจียว มาจากไหน มิ้นไปเอาชื่อมันนี้มาจากไหน ชอบกินใบมันเล่น กินเล่นเล่น อืม ไม่อยากกินข้าวสงกรานต์พม่ามากเลยทำไม่เป็น เขาจะกิน เขาจะกินช่วงฤดูที่มะม่วงออกลูกค่ะ ช่วงมะม่วงออกลูกก็คือจะเป็นช่วงเดือนสงกรานต์ ก็คือแถวบ้านมินเขาก็จะทำกันอะไรเงี้ย มินก็ไปกิน มินก็กินแบบกินอย่างเดียวไม่เคยทำเลยอะ อย่างบ้านเมย์ที่สังขบุรีอะ ช่วงสงกรานต์เขาก็จะทำข้าว ข้าวสงกรานต์เขาจะเอาข้าวเย็นใช่ไหมเอาน้ำเย็นใส่ลงไปแล้วก็กิน กับ กับไอปลาที่เขาทำอะค่ะอร่อยมาก อร่อยจริงๆ สักวันหนึ่งอาจจะได้กินแน่ๆแหละแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ คนมอญคนพม่ากะเหรี่ยงทำอร่อย นี่นี่ลูกครึ่งครึ่งกลางๆทำไม่เป็นนะคะ คนแถวบ้านมันก็จะมีวัฒนธรรมหลายอย่างเขาจะมีแบบ ช่วงเทศกาลต่างๆเขาก็จะมีทำอาหารอาหารพื้นเมืองเอ้ยไม่ใช่อาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้าน ซึ่งทำไม่เป็นสักอย่างกินเป็นอย่างเดียวจริงๆ <coughs> ถ้าเกิดมิ้นกลับไปอยู่แบบ ถ้าตอนนี้มิ้นกลับไปอยู่มิ้นว่ามิ้นทำได้ แต่เนี้ย มิ้นกินมาตั้งแต่เด็กๆ พอวันนึงมาเรียนเข้ามาเรียนในเมืองอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้กินละ แล้วมิ้นก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้กลับบ้านด้วย ปิดเทอมก็ทำงาน พอเรียนจบก็มาอยู่กรุงเทพมาอยู่กรุงเทพอยู่ยาวเลย ไม่ค่อยได้กลับ บางคนคิดว่ามิ้นอยู่ อยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละเห็นมิ้นบอกว่ามิ้นบอกว่าเป็นคนกาญจนบุรีคนก็คิดว่ามิ้นอยู่กาญอะไรเงี้ย มิ้นอยู่กรุงเทพอะ อยู่ได้อยู่มาสิบสองปีละ สำเนียงก็เหมือนเดิม สำเนียงก็คือแบบเวลามิ้นไปไหนมาไหนนะคนก็ชอบถามว่า คนคนที่ไหนเนี่ยสำเนียงแบบเนี้ย จะบอกกรุงเทพก็อายเขา <laughs> สำเนียงไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นคนกรุงเทพเลย สงสัยรอบหน้าต้องมีกินอีกกินอีกเนี่ย ใส่ปลาหมึกแห้งอร่อยมาก คนอื่นแถวบ้านมันเขาไม่ได้ทำสูตรนี้นะคะเขาทำสูตรแบบไม่ใส่ปลาหมึกอะ ของมิ้นอะ มิ้นว่ามิ้นเอาปลาหมึกไปทอดไม่อร่อยอะ เอาไปทำแบบนี้อร่อยกว่า ข้าวดันหมดก่อน นั่งกินกับ เมนูหน้า เดี๋ยวดูว่าจะเป็นคะน้าหมูกรอบหรือเปล่าเพราะว่า มิ้นท์ไปกินซิตเลอร์มา แล้วก็แบบสั่งขาหมูเยอรมันมาแล้วกินไม่หมดค่ะ มิ้นกินไม่หมดก็เลย ห่อขาหมูมา หนึ่งขา แล้วแบบจะเอามาทำคะน้าหมูกรอบ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ทำหรือเปล่า อร่อยมาก รสชาตินะคะ เปรี้ยวกลมกล่อมค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยเลย ปลาหมึกนี่ต้องเอาไปแช่ก่อนนะคะ ไม่งั้นเค็มค่ะ ถ้าไม่เอาไปล้างก่อน เคยทำแล้วซดน้ำเกือบไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปรับเด็กๆที่โรงเรียน โอเค คลิปนี้โม้อีกแล้ว อุ้ยทอง ได้ยินเสียงทองร้องไหมคะ โอเค หมดอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามา เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาดูคลิปของมินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ